สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน เคยถามตัวเองไหมคะ ว่าในวันที่เราต้องออกเดินทางไกล สู่โลกที่เราไม่รู้จัก เราเตรียมเสบียงอะไรติดตัวไปบ้าง เราต่างทำงานหนักเพื่อสะสมเงินทอง แต่สิ่งเหล่านั้นกลับส่งเราได้เพียงแค่สุดทางของลมหายใจเท่านั้น วันนี้ ธรรมะเบาใจหลวงปู่ดู่ อยากชวนทุกท่านมาพักใจ ฟังคำสอนอันแสนเมตตาของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ที่จะช่วยให้เราเดินทางไกลได้อย่างอุ่นใจ และไม่โดดเดี่ยวค่ะ หลวงปู่ท่านเมตตาเตือนสติพวกเราไว้สั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ทาน ศีล ภาวนา ทุกอย่างที่เราทำวันนี้ เพื่อเอาไว้กินวันข้างหน้า พอตายแล้ว โลกเขาขนเอาบาปกันไป แต่เราจะขนเอาบุญ เอานิพพานไปค่ะ คำว่า เอาไว้กินวันข้างหน้าของหลวงปู่ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นจังเลยนะคะ เหมือนท่านกำลังบอกว่า บุญกุศลที่เราเพียรทำ ไม่ว่าจะเป็นการให้เล็กๆน้อยๆ หรือการรักษาใจให้สงบ คือเสบียงทิพย์ที่จะคอยดูแลเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ให้เราต้องลำบากเลยค่ะ แล้วเราจะเริ่มสะสมเสบียงนี้ได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน หลวงปู่ท่านสอนให้เราทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ ทาน คือการมีน้ำใจ แบ่งปันรอยยิ้ม หรือให้อภัยกัน แค่นี้ใจก็พองโตเป็นบุญแล้วค่ะ ศีล คือการตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนใคร เป็นการปกป้องตัวเราเองให้สงบสุข ภาวนาสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพียงแค่เราหมั่นระลึกถึงพระพุทธเจ้า มีสติอยู่กับตัวในขณะล้างจาน ทำงาน หรือก่อนนอน นั่นคือการเติมเสบียงบุญที่มีค่าที่สุดแล้วค่ะ โลกนี้อาจจะวุ่นวาย และเต็มไปด้วยการแข่งแย่ง แต่ในโลกของความจริงตามธรรมะ เราสามารถเลือกที่จะขนบุญไป แทนการแบกทุกข์ได้นะคะ ขอให้คำสอนของหลวงปู่ดู่ในวันนี้ เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้หัวใจของทุกท่านมีความสุขและเบาสบายค่ะ หากชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องธรรมะเบาใจหลวงปู่ดู่ไว้ด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจเบาและเป็นบุญของทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ